ตอนที่ 237 ทะเลทุกไร้ขอบเขตกลับใจคือฟากฝั่ง 1 ท่านเจ้าสำนักพวกเราเข้าใจผิดไปหรือไม่เขาอาจจะไม่ได้ถูกส่งมาจากสำนักบำเพ็ญประจิม พี่อีเจ้าเป็นมังกรเจริญวัยเต็มตัวแล้วอย่าได้หลงกลไปกับพฤติกรรมของเขา ในรูปปั้นของวิหารหลักเจ้าสำนักเทพเทวและรองเจ้าสำนักต่างก็สื่อสารกันผ่านเจตจำนงวิญญาณชั่วขณะหนึ่งทันใดนั้นพวกเขาก็ตระหนักได้พร้อมกันว่าพวกเขาสามารถพูดคุยกันได้ตรงๆในหอโอสถโดยไม่จำเป็นต้องใช้พลังจิตในการสื่อสารผ่านเจตจำนงวิญญาณและมันยังค่อนข้างปลอดภัยอีกด้วย เมื่อเห็นชายวัยกลางคนผู้นั้นแค่แคกมังกรชายวัยกลางคนเดินอ้อยอิ่งไปรอบๆหน้าห้องโถงหลักเป็นเวลานานในขณะนี้อาวอีจึงกังวลเล็กน้อยว่าเขาเข้าใจอะไรผิดไปหรือไม่หลี่ฉางโซ่ชี้แจงสั้นๆดูเหมือนว่าคนผู้นี้จะลังเลแต่เขาก็ตื่นตัวระแวดระวังและคอยสังเกตรูปปั้นอยู่ตลอดเวลา ดวงตาของเขาไม่หวั่นไหวนี้ย่อมพิสูจน์ได้ว่าเขาได้เตรียมการว่าจะทำอะไรต่อไปเอาไว้แล้วดูสิเขาทำลังเลมาตลอด แต่เหตุใดยามที่เขาก้าวขึ้นบันไดย่างก้าวของเขาจึงฉับไวราวกับมีลมพัดอยู่ใต้ฝ่าเท้าของเขาเล่า อาวอีมองเข้าไปใกล้ๆแล้วพยักหน้าพลางกล่าวอย่างละอายใจว่ายังคงเป็นท่านเจ้าสำนักที่สังเกตอย่างละเอียดรอบคอบนักเช่นนั้นท่านเจ้าสำนักแล้วเราจะทำอย่างไรต่อไปดีขอรับหลี่ฉางโซ่ยิ้มและกล่าวว่าข้าได้เตรียมการบางอย่างเอาไว้แล้วพี่อีคอยดูเถิดหากข้าไม่อาจจัดการกับปรมาจารย์เผ่ามังกรผู้นี้ได้ข้าก็ต้องให้เจ้าปรากฏตัวให้ทันเวลา อาวอีรีบกล่าวว่าท่านเจ้าสำนักโปรดวางใจหากเขากล้าสร้างปัญหาที่นี่ในวันนี้อีจะไม่ละเว้นเขาไปอย่างแน่นอนขอรับ ไม่ต้องรีบร้อนดูท่าทีเขาไปก่อนมีคำหนึ่งกล่าวไว้ว่าใจร้อนก็กินเต้าหู้เหม็นไม่ได้หนึ่ง ท่านเจ้าสำนักกล่าวได้ถูกต้องแล้วขอรับเต้าหู้อยากจะเหม็น หลี่ฉางโซว่าจะหัวเราะไม่ได้ทันใดนั้นเขาก็พบกับความสุขที่ยากจะเข้าใจซึ่งทำให้ ปรมาจารย์เต๋าผู้ยิ่งใหญ่เบิกบานใจยิ่งแล้วก่อนที่เสียงหัวเราะในหอโอสถจะจางหายไปมังกรวัยกลางคนในวิหารเทพทะเลแห่งเมืองอันสุย ก็มาถึงประตูห้องโถงหลักแล้ว มังกรตัวนี้มีเขาสีม่วงสองเขาอยู่บนศีรษะแต่งกายด้วยเสื้อผ้าหรูหราหน้าตาดุร้ายและเหลี่ยมจัดในตาคมกริบเขากำลังจะเข้ามาในขณะนั้นแต่เมื่อยกเท้าซ้ายขึ้นทันใดนั้นเขาก็ได้ยินเสียงตะโกนดังมาจากด้านข้างว่า หยุดนะ มังกรชายวัยกลางคนขมวดคิ้วเล็กน้อยแล้วมองไปยังทิศทางของเสียงพลางก้าวเข้าไปในห้องโถงหลักทันที ในขณะนั้นก็มีชายร่างกำยำจากหมู่บ้านสงสวมเสื้อคลุมหนังหมีและมีร่างแข็งแกร่งดุจ ขุนเขาเดินเข้ามาหมีตัวนั้นแค่คนผู้นั้นถือได้ว่าเป็นยอดฝีมืออันดับหนึ่งที่แข็งแกร่งที่สุดในหมู่บ้านสงหากพิจารณาจากมุมมองของผู้ฝึกบำเพ็ญอย่างเดียวล้วนๆคนผู้นี้ก็อยู่ในขอบเขตคนกลับเต๋าวิถีขั้นที่สองและไม่ธรรมดาเลย แต่ร่างของเขาเต็มไปด้วยไอสังหารชั่วร้ายร่างของเขาแข็งแกร่งมากจนแทบจะน่ากลัวดูเหมือนว่าจะทรงพลังมหาศาลถึงขนาดจับมังกรและปราบพยัคฆ์ได้ คนผู้นั้นมิใช่ใครอื่นเขาแต่งงานกับผู้บำเพ็ญสตรีที่งดงามในหมู่บ้านสงไม่รู้ว่ามีกี่คืนนับไม่ถ้วนที่เขาได้ทำร้ายสงหลิงลี่ให้สลบธิดาคนโตของเขาให้สลบในคืนที่เงียบเหงาอ้างว้างสองตอนนี้เขาเป็นผู้พิทักษ์ที่6ของสำนักเทพทะเลทักษิณและเป็นหัวหน้าหมู่บ้านสงในอนาคตที่ได้รับการแต่งตั้งจากเทพทะเล อย่างไรก็ตามสงเหล่าซานเป็นชื่อเดิมในอดีตและในตอนนี้เขามีชื่อที่ยิ่งใหญ่ซึ่งเทพแห่งท้องทะเลมอบให้ด้วยตัวเองสงปู้ฮั่น สงปู้ฮั่นมีสีหน้าท่าทีเคร่งขรึมเขาเดินไปหามังกรชายวัยกลางคนและถามอย่างสุภาพว่า ท่านมาจากที่ใดหรือเหตุใดถึงมาเยือนที่วิหารเทพทะเลหลักของเรา ไปให้พ้นมังกรชายวัยกลางคนตวาดอย่างไม่เป็นมิตรและกล่าวอย่างเย็นชาว่าข้ามี เรื่องบางอย่างเกี่ยวข้องกับเทพแห่งท้องทะเลแล้วเมื่อใดกันที่ให้เศษซากเผ่าพ่อมดอย่างเจ้าออกมาเสนอหน้าพูดได้ เมื่อได้ยินเช่นนั้นอ๋าวอีก็รู้สึกโกรธอย่างยิ่ง หากมิใช่เพราะว่าอ๋าวอีได้วางเจตจำนงวิญญาณไว้บนรูปปั้นของเขาซึ่งเทียบเท่ากับรูปปั้นหยกเขาจะรีบพุ่งออกไปข้างหน้าแล้วเตะเจ้ามังกรชายวัยกลางคนตัวนี้ออกไปทันทีอย่างแน่นอน เรื่องเหลวไหลอันใดกัน แม้ทูตเทวะของหมู่บ้านสงจะเป็นเผ่าพ่อมดจริงๆแต่นั่นย่อมมิใช่ปัญหาทว่าเขามีเจตนาชัดเจนที่จะสร้างความบาดหมางระหว่างกันให้เกิดขึ้น เผ่ามังกรหาเรื่องจริงๆกล้าดีอย่างไรมาสร้างปัญหาให้เทพแห่งท้องทะเลไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วใช่หรือไม่ ทว่าตามที่มังกรวัยกลางคนและเอาอีคาดหวังไว้สงปู้ฮั่นไม่ได้เผยท่าทีโกรธเคืองใดๆให้เห็น สงปู้ฮั่นขมวดคิ้วและครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นเขาก็ได้ยินเสียงของเทพแห่งท้องทะเลในใจ ดังนั้นสงปู้ฮั่นจึงกล่าวอย่างชัดเจนว่าพวกเราชาวหมู่บ้านสงได้รับพรจากเทพแห่งท้องทะเลเราได้รับการแต่งตั้งให้เป็นทูตเทวะแห่งสำนักเทพทะเลจากเทพแห่งท้องทะเลเราได้เผยแพร่คำสอนของสำนักเทพทะเลไปในที่ต่างๆทุกหนแห่งเพื่อปกป้องเหล่าสานุศิษย์ของสำนักเทพทะเล นี่คือวิหารของสำนักเทพทะเลและข้าคือผู้พิทักษ์สำนักเทพทะเลแล้วเหตุใดข้าถึงพูดไม่ได้เล่า ขณะกล่าวก็มีแสงสีทองสาดประกายขึ้นบนหน้าอกของสงปู้ฮั่นจริงๆแล้วเป็นโล่ขนาดเล็กที่เกิดจากบุญเครื่องสักการซึ่งมีคำว่าผู้พิทักษ์สำนักเทพทะเลเขียนอยู่บนนั้น ข้าบอกให้ถอยไปมังกรชายวัยกลางคนเอามือไพล่หลังแล้วมองมายังเขาด้วยจมูกที่เบ่ง บานเหตุใดเล่าข้อดีอย่างเดียวของเจ้าคือมีร่างกายไม่เลวแต่ก็สู้ข้าไม่ได้ แล้วยังคิดจะสู้กับข้าอีกหรือหลี่ฉางโซ่ยังคงส่งข้อความเสียงไปยังสงปู้ฮั่นเขาไม่ลืมจะเตือนสงปู้ฮั่นให้ใส่ใจกับการเปลี่ยนแปลงของสีหน้าท่าทางและอารมณ์ที่พุ่งสูงขึ้นของเขา สงปู้ฮั่นขมวดคิ้วและถามอย่างเย็นชาว่าท่านเป็นคนของสำนักเทพทะเลหรือ มังกรกล่าวว่าไม่ใช่แล้วอย่างไรเล่า หรือท่านคือผู้พิทักษ์มังกรแท้ของสำนักเทพทะเล มังกรกล่าวต่อว่าไม่ใช่เจ้าว่าอย่างไรเล่า สงปู้ฮั่นพยักหน้าอย่างสงบและกล่าวด้วยรอยยิ้มว่าไม่ใช่ทั้งคนของสำนักเทพทะเลหรือผู้พิทักษ์มังกรแท้ของสำนักเทพทะเล แล้วเหตุใดท่านถึงต้องการเขตแดนสำคัญของสำนักเทพทะเล มังกรชายวัยกลางคนกระตุกมุมปากเล็กน้อยและกล่าวอย่างเย็นชาว่าในตอนนี้ข้าจะเข้าร่วมสำนักเทพทะเลและเป็นสานุศิษย์ของสำนักเทพทะเลว่าอย่างไรเล่า สงปู้ฮั่นหัวเราะและแอบส่งความเสียงในใจและกล่าวอย่างสงบว่าต้องขออภัยด้วยพวกเรารับท่านไม่ได้ เจ้า มังกรชายวัยกลางคนโกรธจัดทันทีเขาจ้องไปที่สงปู้ฮั่นและก้าวไปข้างหน้าอีกก้าวก่อนจะเข้าไปในห้องโถงหลักและยิ้มยั่วเย้า ข้าเพิ่งเข้ามาเช่นนี้แล้วเจ้าจะทำอะไรข้าได้ ในหอโอสถเอาอีจะกัดฟันด้วยความโกรธไม่ได้ เจ้าสารเลวผู้นี้วอนมากขนาดนี้ เขาอาจต้องการให้ทูตเทวะของหมู่บ้านสงลงมือโจมตีหลี่ฉางโซ่วิเคราะห์อย่างรอบคอบความคิดบางอย่างวาบเข้ามาในใจและทันใดนั้นเขาก็คิดถึงความเป็นไปได้ นอกเหนือจากผู้บำเพ็ญเหวินจิงปรมาจารย์จากสำนักบำเพ็ญประจิมอาจวางแผนเรื่องนี้ มังกรตัวนั้นจงใจเปิดเผยที่อยู่ของมันแต่แรกและเดินไปรอบๆสถานที่ 2-3 ครั้งปล่อยให้เหล่ามนุษย์รีบไปที่วิหารเทพทะเลนอกจากนี้ยังทำให้เหล่าผู้พิทักษ์มังทักมั่งแท้แรกของสำนักเทพทะเลที่ปกติมักจะฝึกบำเพ็ญอยู่ที่ขอบทะเลทักษิณได้สังเกตเห็นสถานที่นั้น แล้วเขาก็จงใจหาเรื่อง หรือว่าเขาจะพ่ายในการต่อสู้ครั้งต่อไป จากนั้นเขาก็จะพยายามจะมาพึ่งพาสำนักเทพทะเล เขาคิดจะหลอกลวงใช่หรือไม่ปรมาจารย์จากสำนักบำเพ็ญประจิมเผ่ามังกรและการ หลอกลวงครั้งหนึ่งท่านอาจารย์ลุงเจ้าเคยกล่าวไว้ว่าเขาได้จัดการปรมาจารย์จากสำนักบำเพ็ญประจิมมาหลายคนแล้ว มันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกน่า มังกรเซียนเทียนขั้นสูงสุดไม่ใช่เครื่องมือของสำนักบำเพ็ญประจิมหรือเผ่ามังกรเขาเป็นแค่เหยื่อล่อหลี่ฉางโซ่ตระหนักขึ้นมาได้ทันทีและแนวเรื่องใหม่ก็ถูกสร้างขึ้นในใจของเขาอย่างรวดเร็ว น่าสนใจ เขาได้เผชิญกับบรรพบุรุษแห่งการหลอกลวงแล้วหลี่ฉางโซ่กล่าวกับเอาอีทันทีว่าพี่อีให้ปรมาจารย์มังกรที่เจ้าวางใจมาที่เมืองอันสุยทันที แล้วข้าจะจัดการมังกรตัวนี้ก่อนหากคาดไม่ผิดต้องมีคนทำอะไรสักอย่างและลอบส่งมังกรตัวนี้มาที่นี่อย่างลับๆมันอาจตายที่นี่ได้ตลอดเวลา เอาอีตกตะลึงเขาไม่ได้ถามเหตุผลแต่หยิบแผ่นหยกขนาดเท่าฝ่ามือออกมาแล้วกด 2-3 ครั้งเพื่อเปิดใช้กฎห้ามแล้วรีบพูดกับแผ่นหยก ในอีกด้านหนึ่งนั้นหลี่ฉางโซ่ก็ควบคุมตุ๊กตากระดาษจำลองมนุษย์และส่งข้อความเสียงไปยังสงปู้ฮั่นอีกครั้ง ข้าจะไปจัดการเขาก่อนถอยออกไปก่อนและปิดประตูวิหารข้าจะพาคนไปพาเหล่ามนุษย์ให้ออกไป ด้วยเหตุนี้หลี่ฉางโซ่จึงออกคำสั่งอย่างละเอียดให้สงปู้ฮั่น 1. เพราะการทำเต้าหู้เหม็นต้องรอให้เต้าหู้เสียก่อนถึงจะเอาไปทำได้ดังนั้นถ้าใจร้อนก็จะไม่ได้กินเต้าหู้เหม็น 2. ทำนองว่าเวลาที่เขาร่วมอภิรมย์กับมารดาของสงหลิงลี่เขามักจะตีสงหลิงลี่ที่นอนอยู่ในห้องข้างๆให้สลบก่อนจะได้ไม่ต้องได้ยินเสียงจนต้องนอนไม่หลับ ตอนที่ 238 ทะเลทุกไร้ขอบเขตกลับใจคือฟากฝั่ง 2. ในขณะนั้นสงปู้ห้านอกจากกำหมัดแน่นไม่ได้เขาไม่กล้าขัดคำสั่งของเทพแห่งท้องทะเลใน ขณะที่นึกถึงเหตุการณ์น่ายินดีของภรรยาที่ตั้งครรภ์และกำลังจะคลอดบุตรคนที่3ในไม่ช้านี้แล้วเผยรอยยิ้มเบิกบานใจออกมา รอยยิ้มนั้นทำให้มังกรชายผู้นั้นประหลาดใจ แล้วสงปู้ฮั่นยังหันกลับมาผายมือเชิญอีกด้วย ข้าไม่อาจทำอะไรท่านได้ขอท่านได้โปรดทำต่อไปเถิดข้าได้แต่หวังว่าท่านจะให้ความเคารพท่านเทพแห่งท้องทะเลของข้า ในขณะนั้นสงปู้ฮั่นก็หันหลังกลับแล้วจากไปไม่เหลียวหลังทำให้มังกรตะลึงงันเขาไม่คิดว่าคนเผ่าพ่อมดจะไม่โจมตีแม้เขาจะอยู่ในสถานะเช่นนี้ คนในเงามืดหนึ่งผู้นั้นบอกไม่ใช่หรือว่าคนเผ่าพ่อมดนั้นไม่ค่อยฉลาดมากนัก มังกรชายวัยกลางคนอดคิดถึงคนในเงามืดและคำพูดไม่กี่คำที่คนในเงามืดกล่าวเอาไว้ไม่ได้ โอกาสได้เป็นเซียนจินผลเต๋าอายุยืนล้วนอยู่ในแผนสำหรับวันนี้ของข้ามังกรชายวัย กลางคนหรี่ตาลงพลางชูฝ่ามือซ้ายไปทางสงปู้ฮั่นแล้วบีบนิ้วทั้งห้าของเขาเบาๆจากนั้นก็มีแรงดูดพุ่งออกมาจากฝ่ามือของเขา ทันใดนั้นสงปู้ฮั่นซึ่งอยู่ห่างออกไป10 จ้างก็ส่วนเซ่ไปข้างหลัง อย่างไรก็ตามสงปู้ฮั่นก็มีปฏิกิริยาตอบสนองได้รวดเร็วยิ่งทันใดนั้นเขารีบลุกขึ้นยืนและย่อตัวลงในท่าหมาปู้จากนั้นก็ได้ยินเสียงแตกเบาๆสองครั้งในขณะที่เท้าใหญ่โตของเขาเตะทลายแผ่นหินไปสองแผ่นทันที ร่างของเขาแทบจะทรงตัวไม่อยู่ ข้าบอกให้เจ้าออกไปไม่ใช่หรือ มังกรชายวัยกลางคนกล่าวเย็นชาในตอนนี้มันเป็นเพียงการกระทำธรรมดาและเขากำลังจะเพิ่มความรุนแรงขึ้น ในขณะนั้นร่างหนึ่งก็โผล่ออกมาจากแผ่นหินที่แตกบนพื้นและยืนสกัดกั้นอยู่ด้านหน้าสงปู้ฮั่นสอง คนผู้นี้มีผมขาวเคราขาวและใบหน้าผอมบางเขาถือแส้หางม้าเอาไว้ในมือและสวมชุดคลุมเต๋าสีขาวแผ่อัครเต๋าที่นิ่งสงบ มังกรชายวัยกลางคนขมวดคิ้วเล็กน้อยทันที แน่นอนว่าเขาไม่รู้ว่าเซียนชราที่อยู่ข้างหน้าเขาเป็นร่างจำแลงและไม่คิดว่าจะมีเซียนเทียนระดับต้นปรากฏตัวขึ้นมาอย่างกระทันหัน มันย่อมเป็นตุ๊กตากระดาษจำลองมนุษย์เซียนชราของหลี่ฉางโซ่อย่างแน่นอน หลี่ฉางโซ่เหวี่ยงแส้หางม้าของเขาเบาๆแล้วกล่าวด้วยรอยยิ้มว่าสหายเต๋าใหญ่เจ้าถึงมาที่นี่ มังกรชายวัยกลางคนกล่าวอย่างเย็นชาว่าเจ้าเป็นผู้ใดกัน สงปู้ฮั่นที่ยังไม่ได้จากไปไกลหันกลับมาและตะโกนว่านี่คือผู้อาวุโสของสำนักเทพทะเลของเราห้ามบังอาจล่วงเกินท่าน เอาล่ะรีบไปเถิดปู้ฮั่น ขอรับท่านผู้อาวุโสสงปู้ฮั่นยิ้มบางแล้วก้าวออกจากโถงหลักของวิหารเขาเรียกทูตเทวะออกมาข้างนอก10 กว่าคนและเริ่มเชิญให้เหล่ามนุษย์ในวิหารออกไปหลี่ฉางโซ่ตระหนักได้ทันทีว่าในขณะที่เขาปฏิบัติต่อสงปู้ฮั่นในฐานะผู้เยาว์ธิดาของสงปู้ฮั่นก็ถือว่าเขาเป็นพี่ชายและเรียกเขาเช่นนั้นทุกวัน มันเป็นความจริงแต่ละร่างของเขาอยู่บนพื้นฐานที่แตกต่างหลี่ฉางโซ่โบกแส้หางม้าแล้วกล่าวด้วยรอยยิ้มว่าสหายเต๋าใหญ่ไม่มาที่โถงด้านหลังกับข้าหากมีเรื่องใดเร่งด่วนก็บอกข้าได้ข้าจะช่วยเจ้ารายงานท่านเทพแห่งท้องทะเลให้อย่างแน่นอน เหอข้าแค่คิดว่าสำนักเทพทะเลของเจ้าโอหังและกดขี่ผู้คนมากเกินไป มังกรชายวัยกลางคนเผยกรงเล็บมือซ้ายและมีเปลวไฟวูบวาบอยู่ภายในข้าไม่กลัวที่จะบอกเจ้าว่าข้ามาที่นี่ในวันนี้เพื่อทำลายรูปปั้นเทพแห่งท้องทะเลของเจ้า องค์ชายรองแห่งเผ่ามังกรของข้าอาวอีจะยอมจำนนต่อเทพแห่งท้องทะเลได้อย่างไรสำนักเทพทะเลนี้ควรเป็นของเผ่ามังกร ในหอโอสถอาวอีบันดาลเดือดจนเลือดขึ้นหน้าเขาอยากจะย้ายร่างไปยังเมืองอันสุยและต่อสู้กับเจ้ามังกรตัวนี้ได้ในทันทีทุกคำพูดของเขาล้วนเผยให้เห็นแรงจูงใจที่ซ่อนอยู่ เห็นได้ชัดว่าเขาเจตนามาหาเรื่อง เขาก็นึกว่าเผ่ามังกรมีเรื่องสำคัญต้องทำจริงๆทว่ามีเสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นในห้องโถง ข้าก็คิดเช่นนั้นเหมือนกันตุ๊กตากระดาษจำลองมนุษย์ที่ปลอมตัวเป็นเซียนนักพรตเต๋าชราถือแส้หางม้าและพยักหน้าด้วยรอยยิ้มข้าคิดว่าเจ้าพูดมีเหตุผล มังกรชายวัยกลางคนตกตะลึงก่อนจะขมวดคิ้วและจ้องไปที่ชายชราที่อยู่ตรงหน้าพลาง กระตุกปากเล็กน้อยไม่โกรธหรือไฉนถึงไม่โจมตีเล่า ไม่ว่าจะเป็นผู้พิทักษ์เผ่าพ่อมดหรือผู้อาวุโสเซียนเทียนตราบใดที่มีคนจากสำนักเทพทะเลทักษิณลงมือโจมตีเขาก็จะทำตามแผนที่วางไว้ทันทีเขาจะปลิวกระเด็นออกไปแล้วตกลงตรงหน้าห้องโถงหลักจากนั้นก็กระอักเลือดและทำร้ายตัวเองจนได้รับบาดเจ็บสาหัส ถูกต้องนั่นคือทั้งหมดที่เขาต้องทำและเขาจะได้มีโอกาสเป็นเซียนจิน มังกรชายวัยกลางคนกัดฟันและก้าวไปออกไปข้างหน้า2-3 ก้าวทันทีหลี่ฉางโซ่รีบกระโดดไปด้านข้างอย่างว่องไวและยิ้มพลางกล่าวว่าสหายเต๋าไฉนเจ้าไม่โจมตีและทำลายรูปปั้นเทพเจ้าหลักเสียก่อนเล่า โอ้แล้วยายเจ้าไม่หยุดข้าเล่า แล้วยายข้าต้องหยุดสหายเต๋าเล่าหลี่ฉางโซ่ผายมือออกเผ่ามังกรมีส่วนอย่างมากในการสร้างสถานที่แห่งนี้สหายเต๋าเป็นคนของเผ่ามังกรหากต้องการทำลายสถานที่นี้ก็ย่อมทำได้ มันสมเหตุสมผลแล้วผู้ใดจะกล้าไม่ยินยอมเล่าหลี่ฉางโซกล่าวอย่างอบอุ่นว่าสหายเต๋าเหตุใดท่านไม่นั่งลงพักผ่อนสักครู่ข้าจะเรียกทูตเทวศักดิ์2-3 คนมาเดี๋ยวนี้งานเช่นนี้จะให้ท่านลงมือด้วยตัวเองได้อย่างไรมังกรชายวัยกลางคนเกือบจะตะโกนก่นด่าใส่เขาแต่เขาแค่นเสียงแล้วกระโจนเข้าหาตุ๊กตากระดาษจำลองมนุษย์ของหลี่ฉางโซ่ทันที ทว่าในขณะนั้นตุ๊กตากระดาษจำลองมนุษย์ก็เพียงหรี่ดวงตาลงและยิ้มพลางค่อยๆหยิบไข่มุกออกมาจากแขนเสื้อของเขาผลึกบันทึกเหตุการณ์ขนาดใหญ่ มังกรชายวัยกลางคนชะงักงันไปชั่วครู่และดูหวั่นกลัวเล็กน้อยหลี่ฉางโซ่ยิ้มและกล่าวว่าสหายเต่าดูนี่สิมันใหญ่และกลมนี้เป็นเครื่องมือเวทที่ข้าได้ปรับปรุงแล้วเรียกว่าผลึกคู่แฝดบันทึกเหตุการณ์ในขณะนี้ทุกการกระทำและทุกอิริยาบถของสหายเต่าได้ถูกบันทึกเอาไว้ในนี้นับตั้งแต่ที่สหายเต่าร่อนล่องมาหยุดที่หน้าห้องโถงจนถึงยามนี้ภาพที่มันบันทึกจะถูกเก็บไว้ในผลึกอีกเม็ดที่ประกอบจับคู่เข้ากับมัน กล่าวอีกในหนึ่งแม้สหายเต๋าจะทำลายไข่มุกที่บันทึกสิ่งที่เจ้าทำไปแต่ผลึกอีกเม็ดก็ได้รับการคุ้มครองอยู่ในที่ลับซึ่งห่างไกลออกไปหลายพันลี้ มังกรชายวัยกลางคนมีสีหน้าเปลี่ยนไปอย่างมากดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความโหดเหี้ยม ในขณะนั้นเขาคิดจะฆ่าสังหารนักพรตเต๋าชราและทำลายผลึกบันทึกเหตุการณ์ในทันที ทว่าในขณะที่เขากำลังจะเคลื่อนไหวหลี่ฉางโซ่ก็สะบัดแส้หางม้าเบา ฮ่าฮ่า สหายเต๋าโปรดใช้พิจารณาดูรอบกายให้ดีกว่านี้เสียก่อนที่จะตัดสินใจว่าวันนี้จะทำอันใดรุนแรงกับข้าหรือไม่ มังกรชายวัยกลางคนกว่าสัมผัสเซียนรับรู้ออกไปตรวจดูบริเวณโดยรอบและสีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปอย่างกระทันหัน ก่อนหน้านั้นเขาไม่ได้สังเกตเห็นว่าทั่วทั้งโถงหลักนี้มีผลึกบันทึกเหตุการณ์อยู่มันถูกแขวนไว้ใต้ชายคาฝังไว้อยู่บนคานรวมถึงดวงตาของรูปปั้นทั้งสองและตามมุมอื่นๆ เมื่อมองแวบแรกเขาก็ตระหนักว่ามีผลึกบันทึกเหตุการณ์อยู่มากกว่า10 เม็ด ใบหน้าของมังกรชายวัยกลางคนดูมืดมนในขณะที่หลี่ฉางโซ่ยิ้มและถอนหายใจ สหายเต๋าทะเลทุกข์ไร้เขิบกลับใจคือฟากฝั่ง3ข้าคิดว่าสหายเต๋ามีชะตาต้องกันกับสำนักเทพทะเลแล้วใยท่านไม่ฟังคำสอนของท่านเทพแห่งท้องทะเลบ้างข้าจะไม่บอกผู้ใดว่าเกิดอันใดขึ้นในวันนี้เจ้าเห็นเป็นเช่นไร เจ้า มังกรชายวัยกลางคนขมวดคิ้วและถอนหายใจเบาๆช่างมันเถิดท้ายที่สุดเขาก็ไม่มีโอกาสได้เป็นเซียนจินจริงๆเรื่องนี้ก็พังทลายแล้วคือขออำลามังกรชายวัยกลางคนสะบัดแขนเสื้อแล้วหันหลังเดินออกจากห้องโถงไปทันทีอย่างไม่ลังเลใดๆทว่าขณะที่เขาเดินไปได้เพียงสองก้าวบางสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นอย่างกระทันหันทันใดนั้นแสงสีโลหิตก็พุ่งออกมาจากไหล่ซ้ายของมังกรแล้วก่อตัวขึ้นเป็นกระบี่ยาวฟันลงที่คอของมังกรชายวัยกลางคนนั้น 1. ผู้บงการอยู่เบื้องหลัง 2. คือท่าทีที่ออกมาขวางกั้นระหว่างมังกรและสงปู้ฮ่านเพื่อปกป้องสงปู้ฮ่าน 3. บางแห่งอาจใช้ว่าทะเลทุกไร้ขอบเขตหันมองกลับย่อมเห็นฝั่งหมายถึงผู้ที่เคยทำบาปก่อกรรมทำเข็นเพียงขอให้กลับตัวกลับใจย่อมมีหนทางให้เดินต่อไปไม่ต้องจมอยู่ในทะเลแห่งความทุกข์เป็นสำนวนกำลังภายในจากนิยายของโกเล้งที่ปรับมาจากพุทธคติซึ่งปรากฏขึ้นครั้งแรกในสมัยราชวงศ์ซ่งเมื่อราว900 กว่าปีก่อน โดยเห็นข้อความนี้ในภาพวาดบนผนังและมีบันทึกไว้ในวจนะของจูจื่อ